คุณ เสนอเหรอ อ๋อ คุณเสนอปะโถ <laughs> เสนอ เอาว่าออกมาเป็นไทยเสนอเนาะโอเคครับตรงกันนะภาษา ไม่ฉีดเพราะมีโรคประจำตัว กลัวผลข้างเคียง แต่ที่ทำงาน ผู้คนที่อยู่ในวงงานนะ ในที่ทำงานเพื่อนเพื่อนฝูงเนาะ หรือใครแต่ใครจะเป็น CEO หรือใครก็ตามทีถามว่า ฉีดหรือยัง ถ้าผมไม่ฉีด อนาคตคงต้องออกจากงาน โอ้โห จุดที่เป็นจุดได้เสียของชีวิตนะงานคือเงินเงินคือของกลาง ในการใช้แลกเปลี่ยนของอยู่ของกินของใช้และของเก็บ มางานคือเงินเงินคือของกลางถ้าเรามีของกลางสต็อกแล้วโอ้สบายมาก พ่อให้มาแม่ให้มาของกลาง สมบัติสมบัติมรดกมรดก มันก็อีกช็อตหนึ่ง ถ้าไม่มีมันต้องดิ้นรน อย่าบอกว่าดิ้นรนแล้วครับมันไม่ใช่ปูปลานะครับต้องเข้าใจกันแล้วกัน ต้องเข้าใจฟัง อย่าเพิ่งด่วนออกจากงานนะครับ อนาคตคงต้องออกจากงานอนาคตคงต้องแปลว่ายัง <laughs> แต่ต้องยอมออกถ้าถึงตรงนั้นประมาณนั้นนะครับ จากงานมาใช้ชีวิตแบบใหม่ แต่ก็สนใจพลังงานนะ มาใช้ชีวิตแบบใหม่ อายุเท่าไหร่ตั้งต้นยังไง ถ้าอายุ50แล้วจะไปลงไร่ลงนาพละกำลังยังมีอยู่ไหมมันก็ได้นะ50นี่ยังตึงตังอยู่นะให้รู้ไว้ <laughs> โอเคนะเอาหลักกลับมาเข้าสู่ประเด็นหลักว่า ระหว่าง เริ่มต้นจากว่ามีโรคประจำตัว ลุงเป็นคนที่พูดว่า โรคทุกโรคเกิดจากความคิด ความคิดของเรา ถ้ามันไม่ balance ความคิด เช่น อะไรก็ตามที่เข้าหูมา สู่ใจก็คือคิด สมองมันทึกแกก เข้าตาสู่ใจเข้าจมูกสู่ใจเข้าปากสู่ใจเข้าผิวกายสู่ใจคิด สมองมันทึกแกก ไอการคิดผ่านอายตนะห้าตรงนั้นนะครับที่มันสะสมหมักหมมมันนานมาก มันก็กองเต็มอยู่ในหัวเรา ย้ำ โรคทุกโรคเกิดจากความคิดซึ่งเป็นความคิดของเราทำให้ร่างกายของเรา ที่บอกว่าที่เขาว่ามีโรคภัยไข้เจ็บที่เขาว่า มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นพอเวลาไปหาเขา เขาก็จับโรคยัดทันที เรียกว่าโรคประจำตัว เห็นไหมฮะ ก็แปลว่าของไม่ดีไม่มีอยู่ในประจำตัว ชัดเจนไหมครับ อธิบายขยายความตามนี้ เมื่อเรารู้ว่าของไม่ดีประจำตัวมันอยู่ตรงไหน ตับไตไส้พุงม้ามปอดและหัวใจ ทั่วๆไปที่เขาเรียกว่าโรคเรื้อรังเรื้อรัง เรื้อรังก็คือ มีอะไร ความดัน เบาหวาน หัวใจ และอะไรอีกตัวหนึ่ง ความดันเบาหวานไขมันหัวใจ เนี่ย ไขมัน ก็คือร่างกายเรามันไม่เผาไหม้มันไม่เบิร์น เพราะฉะนั้นสูดหายใจเข้าไปครับท่าน กลั้นนานๆให้มันเกิดการลุกไหม้เผาไหม้เหมือนกับเครื่องยนต์มีจังหวะดูดอัดระเบิดแล้วก็ขาย มันทำนองเนี้ยครับ เผอิญผมมีความเข้าใจ ชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญด้วยนะเรื่องเครื่องยนต์ให้รู้ไว้ เขียนหนังสือขายนะครับบอกให้รู้ไว้ นะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า สิ่งนั้นนะฮะนำมาผสมผสานกับชีวิตจริง ของการที่ มันไม่เผาไหม้มันไม่เบิร์นทั่วๆไปก็บอกออกกำลังกาย มันไม่พอหรอกครับ งับอากาศกลั้นนานๆ ให้ภายในร่างกายมันร้อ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 น นะพอเวลามันร้อนมันจะเผาไหม้เอง จะเป็นไขมันในเส้นเลือดที่เขาว่าเห็นไหมฮะ เห็นไหม แล้วก็ พอเวลาไขมันมันไม่มีในเส้นเลือดในหลอดเลือดที่เขาว่า เราก็จะไม่มีโรคมันจะคลายมันจะคลีนออกไปได้ของมันเองครับท่าน โอเคนะที่บอกว่าโรคประจำตัว ในฝั่งเรา เราจะไปยอมรับอย่าไปยอมรับโคตระมันคำว่าโรคประจำตัว เรามายอมรับร่างกายของเราไม่แข็งแรงเหมือนชาวบ้านเขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เราใช้คำนี้น่าจะดีกว่า แต่เราสามารถที่จะปรับปรุงแบบฟิต ฟิตแปลว่าจะบอกว่าเต้นแรงเต้นกาในฝั่งลุงรวมคณะทำงานนะครับว่าคือกระโดดในแนวดิ่ง ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็เดินในแนวราบ นะทั่วๆไปแบบ easy ที่สุดแล้ว พอรู้สึกว่าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยก็มานั่งเก้าอี้แบบที่ ทำนั่งหายใจให้ยาว ให้มัน burn ให้มันเผาไหม้ ให้เหงื่อแตกเหงื่อแตนไม่รู้มันทำให้เหงื่อออก เหงื่อซึมอะไรต่างๆนะหลักง่ายๆนาทีนี้ก็คือการงับอากาศ ที่เราใช้กันพยายามติดตามได้หลายคลิปหน่อยนะครับ แล้วร่างกายมันจะดีเองเพราะฉะนั้นคำว่าโรคประจำตัวที่เขาว่ามันจะคลีนมันจะเคลียร์ของมันเองฮะ อย่าไปวิตกอกกระเพื่อมกับเพราะโรคประจำตัวหรือว่าเรื่องอะไรที่เกินเหตุเกินปัจจัยที่ทางด้าน นายแพทย์นางแพทย์นางแพทย์ จับยัดยื่นให้กับเรา จริงๆร่างกายเรามันอ่อนแอมันไม่ burn มันไม่เผาไหม้ กระบวนการเมตาบอลิซึมการเผาไหม้มันไม่สมบูรณ์ก็แค่นั้นเองฮะจับประเด็นนี้ให้อยู่ พระเอกของเรื่องก็คือเรื่องของการสูดหายใจเข้าไปนั่นจะทำงานเชื่อมโยงกับทางด้านหัวใจ ปอดกับหัวใจ ลุงเป็นคนที่พูดว่าปอด หัวใจและสมอง สามสิ่งนี้เกิดมาพร้อมกันเป๊ะชั่วเลย ถ้าพูดเป็นภาษามันต้องพูดได้ทีละคำ อะไรเกิดก่อนกัน ระหว่างหัวใจปอดและก็ สมองลุงบอกหัวใจมันจะเกิดก่อนมันมาจากการปฏิสนธิตรงนั้นเห็นไหมนี่ภาษาลุง นะ ไม่มีเลยครับในตำราแพทย์ไม่มีแต่ลุงก็มีสิทธิโดยชอบธรรมจะรู้จักตัวของลุงเองโอเคไหมครับท่านเหมือนกันนะ ขอให้เข้าสู่ตรงกระบวนการทุกคนทุกท่านมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะรู้กระบวนการในร่างกายของเราเองโดยตัวเราเองโดยอัตโนมัติของมันเองยืนนี่ให้มันอยู่ครับท่าน แล้วฟังไปเถอะหูสองหูฟังได้ฟังดีฟังไม่ ฟังไป ถ้ายืนตรงนี้อยู่เรียบร้อยแล้วมันก็สามารถอธิบายแพร่กับสิ่งภายนอกได้สบายมาก ไม่มีเป็นปฏิปักษ์กับสิ่งที่เข้าหูนู่นนี่นั่นสำหรับลุงไม่มีอะไรเป็นปฏิปักษ์ <laughs> โอเคนะเพราะว่ายืนอยู่ในตัวเองที่อย่างมั่นคงถาวร ก็เลยต้องนำมาแชร์กันผ่านจอ ที่ได้กรุณาพิจารณาตามในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณ เสนอนะฮะ งานกับเงิน มันของคู่กันซึ่งอยู่ต้องอยู่ได้อยู่แล้ววันนั้นการทำงานอย่าคิดออกจากงานเลยถ้าหากว่ายังมีเรี่ยวแรงแข็งขันอยู่ ส่วนโรคประจำตัวที่ว่านี่กลัวไม่ฉีด ก็อย่าไปกลัวมันเพราะความกลัวไปจากความไม่เข้าใจ เมื่อเข้าใจในส่วนที่กำลังแชร์กันอยู่เวลาสื่อสารกันอยู่เวลานี้ ผมก็ว่าความเข้าใจตัวนี้ฮะ มันจะเป็นบรรยากาศ มันจะเป็นพลานุภาพก็ว่าได้ <laughs> มันเป็นอัตโนมัติพัดโถเอ้ย กูฉลาดได้มาตั้งนานประมาณเพิ่งจะมารู้จักหรือว่าความเข้าใจตัวเองบ้าง มากขึ้นเป็นลำดับจากลุงหงอกนี่เองก็ดีครับถ้ามันอยู่ใน point of view ตรงนี้ ใช่ไหมฮะเกรงว่ามันจะแตกจากนั้นไปเลยครับ เอานะ ใช้สองหูไม่เป็นประโยชน์นะครับในที่แห่งนี้ ก็ยังคงต้องทำงานเป็นปกติ ตราบใดที่ทาง ผู้จ้างเราจะเป็นบริษัทห้างร้านอะไรก็ตามแต่แม้แต่ราชการอะไรก็สุดแต่ ที่ไม่ขับออกมา โดย กฎหมายเรื่องอะไรก็สุดแต่ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำไปแต่เนื้องานของเราเนี่ยต้องทำให้ได้ตามเกณฑ์ใช่ไหมครับ อ่อนแอกับเนื้องานเขาก็ถูกตำหนิติติง ไม่มีใครเขาอยากจะให้เราอยู่ด้วยหรอกครับในวงการของงาน แต่เราต้องมั่นในเรื่องพวกนี้โอเคนะขอให้ เข้าใจ ไม่ใช่ให้กำลังใจ นะลุงจะไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจใคร แล้วใครก็ไม่ต้องมาให้กำลังใจลุง ให้เข้าใจตัวเอง นะลุงก็ สนับสนุนความเข้าใจตัวเอง แล้วก็จะผ่านตลอดทุกเรื่อง นะเข้าใจสำหรับฟังลุงมันเกินความเข้าใจไปลักษณะของการเข้าถึง พลังงานบริสุทธิ์นั้น จึงนำมาเผื่อแผ่แบ่งปันผ่านจอคนไหนรับได้มากแค่ไหนเพียงใดมันก็โอ้แต่ทั้งหมด พลังงานที่จะรู้ได้ก็ต้องผ่านความรู้สึกนั้นกระโดดโลดเต้นให้เหงื่อแตกเหงื่อแตนพวกนี้เป็นต้นนั่นผ่านความรู้สึกประจำวันเรานะครับแล้วก็จะกินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งเพราะฉะนั้นคำว่าโรคประจำตัวที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีตไปเลยดีบอ ลุงว่ามันแจ๋วนะ เห็นไหมฮะ หรือใครว่าไง ปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนแปลง จบเนาะ Thank you very big ครับทุกคนทุกท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ